สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล เรามาต้อนรับความเฮงความปังจ้ากับศักราชใหม่ 2569 เนาะ วันนี้นะคะพี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่ถามเข้ามานะคะ ถามไถ่เข้ามาว่าพี่เป้แนวทางตัวเลขของเจ้านั่นนะ ตัวแดงเน้นๆนั่น เฮ้ย คือถอนหายใจใหญ่เถอะวะ <laughs> ทุกคน อยากถืกเลขเด้ เอาเว้ามา แบ่งปันกันแน่ ว่าวันที่ 2 เนี่ย มักเลขไหนนะคะ ของพี่เป้ตัวแดงเน้นๆนะคะ เน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ชอบตามไม่ชอบผ่าน ที่สำคัญสุดคือ ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกอะไร เป็นเพียงแค่การคิดวิเคราะห์คำนวณความน่าจะเป็นเท่านั้น พี่เป้ก็เดาไปตามภาษาผีบ้าผีบอพี่เป้แหละ ตามที่ทุกคนทราบ สำหรับตัวแดงเน้นๆของพี่เป้นะคะ ก็ทำไงวะ มันไปออกออมสินเบิดแหละ สาธุขอให้มารัฐบาลไทยเด้อ ทุกคน และที่แน่ๆ ที่สำคัญไหม มันไม่ตรงกับเลขดังเขาอะ มันไม่ตรงกับเลขของสำนักอื่นเขาเลยอะ ทำไงอะ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิง ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ตามนี้จ้ะของพี่เป้เด่น 7 วิ่ง 7 รูด 7 เด่น 7 วิ่ง 7 รูด 7 70 72 73 75 78 และ 79 70 72 73 75 78 และ 79 นะคะ ใครชอบตัวไหนซื้อตัวนั้น และพี่เป้เชื่อว่าหลายๆ คนน่ะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว ขอให้ถืกรางวัลใหญ่ๆ ขอให้ถืกรางวัลที่ 1 กันสุผู้สุคนนะคะพี่น้อง บ่ว่าพี่น้องสิซื้อเลขหยังก็ตาม ขอให้โชค ขอให้หมาน เลขที่คุณซื้อนั่นแหละ คือเลขที่โดนใจคุณมากที่สุดแล้ว อันนี้นะคะ ก็ไม่คิดว่ามันจะมาไอ้ออมสินเนาะ พี่เป้ลงตัวแดงเน้นๆเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 28 แล้วล่ะ ลงไปในกลุ่มนะ ก็ เฮ้ย ออมสินเอามากินทั้งบนทั้งล่าง ก็ให้โชคให้หมานกันสุผู้สุคน เพราะพี่เป้นะรูด 7 ไว้แล้ว <laughs> พี่เป้รูด 7 ไว้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือไม่มานะคะ ขอให้โชคให้หมานคือกันเด้อ ผู้ข้านี่ก็ได้ <laughs> อยากถืกเลข เขาอยากถืกเลข อุ้ย โบนัสโบนัสก็บ่ได้นำเขา บ่มี ถืกเลขเอาก็ได้กัว เออเนาะ I love my job เฮ็ดงานอยู่เบิดปี <laughs> ยังทำงานอยู่เลยนะพี่เป้เนี่ยโอ้ยเห็นงานบ่ได้โบนัสเห็นงาน เมื่อย <laughs> สักแมน I love my job ค่ะ เหตุงานข่าวปีข่าวซ่าเหตุงานทุกวี่ทุกวันไปแล้วนะ ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวพี่เป้มีแนวทางตัวเลขหลากหลายครูมาฝากทุกๆท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้กับพี่เป้ด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย